สวัสดีครับผมวันนี้พบกับเบ๊น อาปาเช่และอาม่าเหม่งทึ้งกันแล้วนะฮะ ของเราขายมาเยอะแล้วมากนะ ยาบำรุงกำลังอาหารเสริม กินบำรุงนู่นบำรุงนี่โปรโมทหนัง มีสิ่งหนึ่งที่แฟนเพจเขาขอเราว่าเราอยากขายเลยได้ไหม เขาไม่อยากให้เราขายครีม วันนี้เราต้องมาเราขอโทษแฟนเพจหน่อยมายกมือไหว้แฟนเพจหน่อยนะ
อ๋อว่า
ขอโทษไว้ ค่ายานะ ขายครีมมา
ขายครีมเดิมมาดิก
<laughs> เอ้ยแต่ดีดีดีอันนี้ใช้จริงปะเนี่ยใช้เองป่ะ
ใช้เองจริงแล้วนะที่ห้อเดิมมาดิก
ยี่ห้อ dermadict
เดิมมาดิก
ขายที่ไหนมา
ขายที่เซเว่น
มีขายแล้วเหรอ
มีแล้ว
ราคาเท่าไหร่มา
ราคา149 บาท
คุณทำไมจำแม่นเงี้ย
ของผู้ใหญ่ใช้แล้วดีหน้าไม่ใช้แล้วดี
ใช้แล้วเป็นไง ใช้แล้วหน้ามันไงมา
ใช้แล้วหน้าสวย
หน้าเด็กด้วย
หน้าตึงหน้าเด็กด้วย
ถามจริงๆทุกวันนี้อายุเท่าไหร่
อายุ90 กว่าใช้แล้วเหลือ82
<laughs>
ไอ้เหี้ย กูเล่น10,000นะมันให้กูแค่100 เดียวอ่ะ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่